ไม่รู้เหรอเขาทะเลาะกัน
จริงเหรอ เออเป็นยังไงเป็นทะเลาะกันเหรอ
อยากรู้จริงไหม
อุ้ยคนนี้ใต้เตียงดารานะ
เออ
เฮ้ยนี่ถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่ เอาจริงเหรอ ตรงตรงกับพี่เบสกำลังงอนกันอยู่เหรอจริงเหรอพี่
งอนกันๆเขางอนกันเรื่องว่า
เดี๋ยวทางบ้านรู้พูดเบา
จริงๆแล้วเขาแยกทางกันแล้วนะ
เอาจริงเหรอ
จริงเหรอ
หลังจากที่เพจดังนะคะออกมาโพสต์ว่ามีคู่รักดาราคู่หนึ่งค่ะความรักน่าจะมีปัญหา ซึ่งชาวเน็ตต่างก็โยงว่าเป็นคู่รักของเบสรักวนีคำสิงห์แล้วก็ตงตงกฤษกรเพราะเมื่อไปส่องในอินสตาแกรมของเบสนะคะรูปคู่ที่เคยถ่ายกับตงตงไม่มีเหลือแล้วค่ะคุณผู้ชม อีกทั้งนะคะยังได้ unfollow ฝ่ายชายไปแล้ว แถมยังเปลี่ยนภาพโลโก้ช่อง YouTube อีกด้วย ซึ่งประเด็นดังกล่าวนะคะเบสกับตงตงยังไม่ได้ออกมาพูดหรือว่าชี้แจงใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้